มีกลุ่มภาคมวยหูให้ฟังฟรี บอกทุกบรรยากาศในเวที
น้ำเงินไล่ต่อยบนน้ำเงินต่อยบนน้ำเงิน
เริ่มตั้งแต่มวยไทย3ยกยัน5ยก วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ มีกลุ่มส่งราคากลุ่มส่งข้อมูลฟอร์มการชก มีถ่ายทอดสดให้ดูฟรี มีแนวทางให้ทุกศึก เปิดให้ใส่กันวิต่อวิกลางอากาศแต่งกินได้ครบทุกยก ครบเครื่องเครื่องมวย จัดมวยเด็ดศึกมวยมันสนั่นเมือง X ผอรักบุญประจำวันอังคารที่ 10 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2569 อยู่กับผมครับเดอะนายซ้ายวันเวกาบสวัสดีนะผู้เล็กนะผู้ใหญ่พี่ๆนะสมาชิกทั้งในกลุ่มและหน้าช่องกันด้วยวันนี้เราจะมาดูกันที่ศึกมวยมันสนั่นเมืองมีชกกันทั้งหมด10 คู่หยิบยกมาพูดคุยสั้นๆง่ายๆสรุปมาให้แล้วแบบไม่ต้องสวดกันเยอะ4 คู่นำไปประกอบการตัดสินใจส่วนคู่อื่นและรายการอื่นติดตามเอาในครอบครัวได้เลยก่อนจะไปรับฟังกันขออัปเดตผลงานเมื่อวานกันก่อนที่ศึกมวยไทยพันธมิตรมวยพลิกประจำวันจันทร์จริงๆหมัดมวยก็เหมือนก้อยปิ้งครับมีพลิกมีโดนของมันโดนกันได้มาไปลุยกันดีกว่าของวันนี้ก่อนจะลุยกันเนี่ยก็ขอฝากไว้อีกกิ๊กเดียวเส้นทางการลงทุนเกี่ยวกับหมัดมวยมั่นคงปลอดภัยเปิดเร็วปิดช้าน้ำดีจะออกตัวบางแต่กินแบ่งกินได้ครบทุกยกมีมวยหูให้ฟังฟรีทางเข้าเนี่ยอยู่ใต้คลิปใต้โปรไฟล์ใต้คอมเมนต์นะผมวางรายละเอียดไว้เรียบร้อยแล้วเซียนในเวทีนะมีเป็นร้อยเป็นพันแตกต่างกันที่ชุดความคิดส่วนใครที่ชื่นชอบขี้กระตึกแปรอย่างผมเนี่ยก็ฝากกดหัวใจบันทึกคลิป repost กดแชร์กดไลค์ให้กันด้วยมาไปดูกันดีกว่าเล่นมวยก็อย่าลืมออกตัวกันด้วยนะครับมากันที่คู่แรกอย่างเพชรอะตอมเกียรติจำรูญจะพบกับเพชรหลวงพอรักบุญมุมแดงอย่างเพชรอะตอมในอายุ 14 ปีสูง 161 ชกมา 20 ไฟเป็นมวยซ้ายจัดจ้านฝีมือครบเครื่องนอกได้ในดีซ้ายหน้าดีรอกรัดแน่นหมัดศอกแรงการแลกกระชนล่าสุดเนี่ยชนะน็อกยก 2 เทียนทองแดงรถดีมวยไทยที่เวทีรังสิตนี่แหละเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาส่วนทางด้านมุมน้ำเงินอย่างเพชรหลวงเนี่ยอายุ 13 ปีสูง 165 ชกมา 30 กว่าไฟเป็นมวยเข่าวงในดีล่าสุดแพ้คะแนนเทียนทองแดงรถดีที่เวทีรังสิตเช่นเดียวกันเมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมานี่เองนะคู่แรกเนี่ยเลือกเชียร์ไปเลยที่เพชรอะตอมฝีมือดีจัดจ้านย่านรังสิตซ้ายโคตรดีดูเก๋าครบเครื่องกว่าน่าเชียร์ชอบไปที่เพชรอะตอมเกียรติชำรูนไปกันต่อคู่ที่ 2 ของรายการเกรียนดาวจอเมืองศรีพบยอดนักรบศิษย์สารวัตรหนึ่งมุมแดงอย่างเกรียนดาวเนี่ยอายุ 20 ปีสูง 170 ชกมา 40 กว่าไฟเป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องดักศาสตร์แข้งต่อยหมัดหลักเหลี่ยมดีล่าสุดแพ้คะแนนเพชรอังเปาศิษย์หลวงพี่น้ำฝนเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาที่เวทีราชดำเนินส่วนทางด้านมุมน้ำเงินอย่างยอดนักรบเนี่ยอายุ 17 ปีสูง 115 ชกมา 40 กว่าไฟเป็นมวยฝีมือครบเครื่องเหลี่ยมเชิงดีล่าสุดเนี่ยชนะน็อกยก 3ซุปเปอร์บาสต่อเทพสุนกวนเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาคู่ที่ 2 นี้นะเลือกเชียร์ไปเลยที่เกรียนดาวอาวุธหนักหน้าเสือดีคู่นี้อาจจะมาบทมาบี้ดูเบียดเบียดหน่อยนะวัดใจเอาดูครับส่วนตัวเนี่ยมองว่าเกรียนดาวมาเบียดได้ชอบไปที่เกรียนดาวจอเมืองศรีไปกันต่อที่น้องคู่เอกคู่ที่ 3 ของรายการอย่างกลางปีน้อยสิทธิ์ออสพิบูลจะพบกับคูณพันล้านมุมแดงอย่างกลางปีน้อยเนี่ยอายุ 15 ปีสูง 165 ชกมา 50 กว่าไฟเป็นมวยขวาสูงยาวขวางหน้าเปิดเกมล็อกตีเหนียวแน่นขวางหน้าบู๊ดุดันล่าสุดชนะคะแนนก้องพิชิตวอวันนิมิตเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาส่วนทางด้านมุมน้ำเงินอย่างคูณพันล้านเนี่ยอายุ 18 ปีสูง 115 ชกมา 40 กว่าไฟ เป็นมวยฝีมือครบเครื่องเข่าในเหนียวแน่นเปิดเกมขวางหน้าสับศอกแรงล่าสุดแพ้น็อกยก 2 ต่อขวัญใจเกียรติชัยยุทธมิที่เวทีรังสิตเมื่อเดือนสิงหาคมนู่นเลยนะหายไปนานเลยเจ้าตัวคู่ที่3เนี่ยเลือกเชียร์ไปเลยที่กลางปีน้อยสดใหม่กว่ามวยสูงยาวเข่าใหญ่ล่าสุดชนะมาได้ความมั่นใจมาเต็มวันนี้มาเดินเบียดเดินยึดจนน้ำเงินเดินและยวบไปแน่นอนชอบที่กลางปีน้อยสิทธิ์ออสพี่บุญไปกันต่อที่คู่เอกคู่นำรายการของวันนี้คู่ที่4ของรายการอย่างเพชรน้ำเอกสอเปรมบุตรจะพบกับรุ่งนิรันดร์อวังหินเพชรน้ำเอกมุมแดงในอายุ17ปีสูง182ชกมา80ไฟเป็นมวยสูงยาวฝีมือครบเครื่องสาดแข้งขวางหน้าแทงเหลี่ยมกระชากแทงดีล่าสุดในชักแน่ช้างมงคลโรงเรียนสุรินทร์ราชมงคลเวทีราชดำเนินเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาส่วนทางด้านมุมน้ำเงินเนี่ยอย่างรุ่งนิรันดร์เนี่ยอายุ18ปีสูง115ชกมา40กว่าไฟเป็นมวยครบเครื่องศอกสวนแรงได้ลุ้นตลอดนะล่าสุดชนะน็อกยก1สิงห์พยัคฆ์ลูกเจ้าแม่ไซทองที่เวทีราชดำเนินเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาคู่ที่เอกเนี่ยเลือกเชียร์ไปเลยเล่นไปที่เพชรน้ำเอกสูงกว่าเยอะขวางหน้าเนี่ยเจ็บๆได้สดช่วงดีกว่าเยอะแน่นอนวงนอกได้ทำวงในได้มันเข่าเนี่ยเก๋ากว่าเยอะเลยชอบไปที่เพชรน้ำเอกสอเปรมบุตรวันนี้ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ครับอยากรวยก็สวนเอาอยากลุยด้วยกันก็เข้ามาที่บ้านนายซ้ายเวมีมวยหูให้ฟังฟรีทางเข้าในใต้โปรไฟล์ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะผมวางรายละเอียดไว้หมดแล้วสำหรับวันนี้เดอะนายซ้ายเวขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ